ทุกคนครับ iPadOS 26 จะแทนที่ MacBook ได้จริงไหม เจาะลึกดีไซน์ใหม่ Liquid Glass และระบบหน้าต่างใหม่ล่าสุด ที่เขาว่าเปิดแอปได้แบบไม่จำกัดไปดูกัน ต่อด้วยฟีเจอร์ระดับโปรอย่าง Menu Bar แอป Files โฉมใหม่ และการต่อจอนอก แต่มีเงื่อนไขสำคัญครับ ที่จำกัดไว้เฉพาะเครื่องที่ใช้ชิป M เท่านั้น ปิดท้ายด้วยข้อจำกัดสำคัญ โดยเฉพาะสำหรับนักพัฒนา พร้อมบทสรุปสุดท้ายว่า iPadOS 26 อัปเกรดแล้วดีไหม และเหมาะกับใครบ้าง ต้องดูให้จบครับ เหมือนทุกครั้งทุกคน เดี๋ยวเราไปให้ 5 นาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ คำถามเดิมๆกลับมาอีกครั้งกับ iPadOS 26 ครับ Apple อ้างว่านี่คืออัปเดตครั้งใหญ่ที่สุด เพื่อทลายกำแพงที่คนมองว่า iPad เป็นแค่ iPhone จอยักษ์ เป้าหมายคือการทำให้มันเป็นคอมพิวเตอร์ที่สมบูรณ์ขึ้น แต่คำกล่าวอ้างนี้จะไปถึงฝั่งฝันได้จริงแค่ไหน ต้องยอมรับว่านี่คือการเปลี่ยนทิศทางครั้งสำคัญ เป้าหมายของ Apple คือการทำให้ iPad เป็นตัวเลือกหลักแทนที่ MacBook สำหรับคนกลุ่มใหญ่ขึ้น ไม่ใช่แค่สำหรับการทำงานเฉพาะทางอีกต่อไป แต่แนวคิดนี้จะใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันไหม ดังนั้น iPadOS 26 จึงเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของ Apple ที่จะต้องเบลอเส้นแบ่งระหว่างแท็บเล็ตกับแล็ปท็อป แต่ทำได้สำเร็จหรือไม่คงต้องไปเจาะลึกกันทีละฟีเจอร์ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง การเปลี่ยนแปลงแรกที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดครับ คือหน้าตามัน iPadOS 26 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่เรียกว่า Liquid Glass มันคือการออกแบบที่เน้นความโปร่งแสงและมีมิติ โดยจะสะท้อนภาพสิ่งแวดล้อมรอบข้างแบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นความพยายามที่จะยกเครื่อง UI ให้ทันสมัยขึ้น เอฟเฟกต์ใหม่นี้จะถูกใช้งานในทุกๆส่วนของระบบเลยครับ ตั้งแต่หน้าจอล็อกไปถึงไอคอนแอปและเมนูต่างๆ ผู้ใช้สามารถปรับแต่งหน้าจอโฮมได้หลากหลายขึ้น มีทั้งไอคอนที่เปลี่ยนไปตามโหมดสว่างหรือมืด และธีมกระจกใสที่ดูเรียบง่ายสะอาดตา แนวคิดเบื้องหลังคือการสร้างประสบการณ์ที่สวยงามน่าใช้ แต่ยังคงความเรียบง่ายในแบบฉบับของ iPad เอาไว้คำสำคัญคือดีไซน์ที่ดูซับซ้อนขึ้นนี้จะช่วยให้การทำงานดีขึ้น หรือจะกลายเป็นสิ่งรบกวนสมาธิมากกว่าเดิมกันแน่ นอกจากหน้าตาที่เปลี่ยนไป หัวใจของการทำงานจริงจัง อย่างการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ก็ถูกยกเครื่องใหม่ทั้งหมด Apple ให้คำมั่นสัญญาที่ฟังดูน่าเหลือเชื่อนั่นคือการเปิดหน้าต่างแอปได้แบบไม่จำกัดบน iPad ซึ่งทำได้จริง นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ระบบใหม่นี้จะทำให้เราปรับหน้าต่างและจัดวางตำแหน่งหน้าต่างได้อิสระมากขึ้น คล้ายกับบนเดสก์ท็อปเลยนะครับ แอปจะจดจำขนาดและตำแหน่งเดิมเมื่อเปิดใหม่อีกครั้ง แม้ผู้บริหารของ Apple จะออกมายืนยันเรื่องไม่จำกัด แต่ประสิทธิภาพในการใช้งานจริง คือสิ่งที่ต้องจับตาดู ฟีเจอร์นี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการใช้งานหนักๆซึ่งเคยเป็นจุดอ่อนสำคัญของ iPad มาโดยตลอด แต่สุดท้ายแล้วฮาร์ดแวร์ของเครื่องจะรับมือไหวแค่ไหน และจะลื่นไหลพอที่จะใช้งานจริงได้ไหม นี่ยังคงเป็นคำถามที่ต้องการการพิสูจน์ครับ และเพื่อให้การจัดการหลายหน้าต่างที่ว่านี้เป็นไปได้จริง iPadOS 26 จึงต้องมีเครื่องมือควบคุมที่ดีพอ Apple เลือกที่จะนำปุ่มสัญญาณไฟจราจรที่คุ้นเคยมาจาก macOS มาใส่ไว้ใน iPad ครับ เพื่อใช้ปิด ย่อและขยายหน้าต่างแอป เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าต้องการให้คล้ายเดสก์ท็อป นอกจากนี้ยังเพิ่มระบบการจัดเรียงหน้าต่างเข้ามา ที่ใช้การปัดเพื่อแบ่งหน้าจอเป็น 2 3 หรือ 4 ส่วน รวมถึงฟีเจอร์ Explode ที่ทำให้เห็นภาพรวมทุกหน้าต่าง ทั้งหมดนี้คือการพยายามนำประสบการณ์แบบ Mac มาใส่ไว้ในแท็บเล็ตอย่างเต็มรูปแบบ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจถูกใจผู้ใช้ Mac เดิม แต่มันก็ทำให้เกิดคำถามว่า iPad กำลังสูญเสียเอกลักษณ์ความเรียบง่ายของตัวเองไปไหม และการควบคุมที่ซับซ้อนขึ้นนี้เหมาะกับอุปกรณ์ที่ใช้ทัชสกรีนเป็นหลักจริงหรือ ความพยายามในการทำให้ iPad เหมือนเดสก์ท็อปยังไม่หมดครับ เพราะฟีเจอร์ที่คนเรียกร้องมานานอย่าง Menu Bar ก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาใน iPadOS 26 เป็นที่เรียบร้อย แถมเมนูนี้จะซ่อนอยู่บนขอบของจอ เพื่อให้การเข้าถึงคำสั่งต่างๆของแอปได้เหมือนบน Mac เลย แนวคิดคือการจัดระเบียบฟังก์ชันที่ซับซ้อนไว้ในที่เดียว และนักพัฒนาสามารถปรับแต่งให้เข้ากับแอปตัวเองได้ อย่างไรก็ตาม จากเวอร์ชันทดสอบที่ออกมา ก็พบว่ามันยังไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่คาดหวัง และมีเสียงวิจารณ์ในด้านการออกแบบอยู่พอสมควร ประเด็นเรื่องตัวหนังสือที่อ่านยากเพราะความโปร่งแสง หรือขนาดเมนูที่เล็กเกินไปสำหรับการสัมผัส เป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงกันอย่างมาก แสดงให้เห็นว่าการยกฟีเจอร์เดสก์ท็อปมาตรงๆ อาจไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับ iPad ก็เป็นได้ ต่อให้มีหน้าต่างและเมนูดีแค่ไหน แต่หากการจัดการไฟล์ไม่ดี การทำงานจริงจังก็เกิดไม่ได้ครับ จุดนี้ Apple พยายามแก้ไขด้วยการยกเครื่องแอปไฟล์ใหม่ โดยโฆษณาว่ามันจะมอบประสบการณ์เหมือน Finder ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้งานระดับโปรต้องการมาตลอด มีการเพิ่มมุมมองแบบรายการที่ปรับคอลัมน์ได้ คำสั่ง Open with เพื่อตั้งค่าแอปเริ่มต้น และการลากโฟลเดอร์ไปที่ Dock โดยตรง ทั้งหมดนี้ทำให้การจัดการไฟล์บน iPad ดีขึ้นมาก เมื่อเทียบกับเวอร์ชันก่อนๆที่ค่อนข้างจำกัด แต่คำถามสำคัญคือ มันจะดีพอที่จะแทนที่ Finder จริงๆแล้วหรือ แม้จะมีเครื่องมือเพิ่มขึ้น แต่เบื้องหลังระบบไฟล์ของ iPadOS ก็ยังมีข้อจำกัดบางอย่างที่ต่างจาก macOS ซึ่งอาจจะยังเป็นอุปสรรคสำหรับงานที่ซับซ้อนอยู่ดี นอกจากการทำงานบนเครื่องแล้ว การต่อจอนอกก็เป็นอีกหัวใจสำคัญของการทำงานแบบเดสก์ท็อป iPadOS 26 ได้ปรับปรุงเรื่องนี้ให้ดีขึ้นมาก แต่ฟีเจอร์ที่ดีที่สุดคือการขยายพื้นที่ทำงานจริงๆ ไม่ใช่การสะท้อนภาพหน้าจอเหมือนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม ฟีเจอร์ระดับโปรนี้กลับมีข้อแม้สำคัญ เพราะมันถูกจำกัดไว้ให้ใช้ได้เฉพาะ iPad ที่ใช้ชิป M Series เท่านั้น นั่นหมายความว่าผู้ใช้ iPad รุ่นชิป A จำนวนมาก จะไม่ได้สัมผัสประสบการณ์ที่ดีที่สุดของการต่อจอนอก เป็นการสร้างมาตรฐานผู้ใช้ขึ้นมา 2 ระดับอย่างชัดเจน การตัดสินใจนี้ทำให้เกิดคำถามถึงเหตุผลด้านเทคนิค และความเหมาะสมทางธุรกิจของ Apple ว่าเป็นการจำกัดเพื่อประสิทธิภาพจริงๆ หรือเป็นเพียงกลยุทธ์ที่ผลักดันให้ผู้ใช้อัปเกรดไปซื้อเครื่องรุ่นใหม่ที่ราคาแพงกว่ากันแน่
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
นอกจากการปรับโฉมให้เหมือนเดสก์ท็อปแล้ว อีกด้านที่ Apple กำลังผลักดันอย่างหนักคือ AI ครับ ใน iPadOS 26 ระบบ Apple Intelligence จะฉลาดขึ้น โดยมีฟีเจอร์เด่นอย่าง Live Translation ที่สามารถแปลภาษาได้แบบเรียลไทม์ระหว่างการโทร นี่เป็นเทคโนโลยีที่น่าประทับใจและมีประโยชน์มากสำหรับการสื่อสารส่วนตัวหรือการเดินทาง แต่เมื่อกลับมาที่ธีมหลักของเราที่ว่า iPad เนี่ยจะสามารถแทนที่ MacBook ในการทำงานได้ไหม ฟีเจอร์ AI เหล่านี้ช่วยตอบโจทย์ได้มากน้อยแค่ไหน ความสามารถอย่างการสร้างอีโมจิหรือสรุปข้อความอาจช่วยให้การทำงานสะดวกขึ้นในบางแง่มุม แต่มันก็ไม่ได้เข้ามาช่วยในกระบวนการทำงานหลักๆ ที่ซับซ้อนอย่างมืออาชีพต้องการ ดังนั้นมันจึงดูเหมือนเป็นของเสริมมากกว่าแกนหลัก ขณะที่ฟีเจอร์ส่วนใหญ่พยายามทำให้ iPad เหมือนคอมพิวเตอร์ ก็มีบางฟีเจอร์ที่เดินไปอีกทิศทางหนึ่งครับ นั่นคือการมาถึงของแอป Phone บน iPad ครับ มันไม่ได้ทำให้ iPad โทรออกเองได้ แต่มันเป็นการดึงสัญญาณโทรศัพท์จาก iPhone ที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อใช้ iPad เป็นเหมือน speakerphone ขนาดใหญ่ แนวคิดนี้เป็นการเสริมความแข็งแกร่งของระบบนิเวศ Apple ที่ทุกอุปกรณ์สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ซึ่งมีประโยชน์สำหรับคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Apple ทั้งหมด แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการทำงานระดับโปรครับ หรือการแทนที่แล็ปท็อปแต่อย่างใด การเพิ่มแอป Phone และ Journal เข้ามา จึงดูเหมือนเป็นการเติมเต็มประสบการณ์ในฐานะแท็บเล็ตให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น มากกว่าจะเป็นการผลักดันให้มันกลายเป็นเครื่องมือทำงานที่จริงจัง เป็นการเดินสองทางที่น่าสนใจของ Apple ครับ ถึงตรงนี้เราต้องมาคุยกันถึงเรื่องความเป็นจริงบ้าง ว่าใครที่ได้ฟีเจอร์ทั้งหมดนี้ที่เราพูดถึง แม้ iPadOS 26 จะรองรับ iPad หลายรุ่น แต่ฟีเจอร์เด่นๆ โดยเฉพาะด้าน AI กลับถูกจำกัดไว้เฉพาะฮาร์ดแวร์รุ่นใหม่เท่านั้น ฟีเจอร์อย่าง Stage Manager อาจใช้ได้ในรุ่นเก่าบ้าง แต่หัวใจสำคัญอย่าง Apple Intelligence ต้องการพลังประมวลผลของชิป M1 ขึ้นไป นี่คือความจริงที่ผู้ใช้ iPad รุ่นเก่าต้องยอมรับ ว่าพวกเขาจะไม่ได้สัมผัสประสบการณ์ที่ดีที่สุดของ OS ใหม่นี้ นโยบายนี้สะท้อนให้เห็นทิศทางของตลาดอย่างชัดเจน ว่าซอฟต์แวร์ใหม่ๆถูกออกแบบมาเพื่อฮาร์ดแวร์ใหม่ และเป็นแรงผลักดันให้ผู้บริโภคต้องอัปเกรดอยู่เสมอ ดังนั้นการจะบอกว่า iPad ทำอะไรได้บ้างในวันนี้ อาจต้องวงเล็บด้วยว่า iPad รุ่นไหน หลังจากที่เราไล่ดูฟีเจอร์ใหม่ๆทั้งหมดแล้ว ก็ต้องกลับมายังจุดที่สำคัญที่สุด ที่เป็นเหมือนกำแพงขวางกั้น iPad มาตลอดนั่นคือการที่มันยังไม่สามารถทำงานเฉพาะทางบางอย่างได้ โดยเฉพาะสำหรับนักพัฒนาหรือโปรแกรมเมอร์ iPadOS 26 ก็ยังคงไม่มี Xcode สำหรับเขียนแอป ไม่มี Terminal สำหรับการพิมพ์คำสั่ง และไม่สามารถ compile โค้ดบนเครื่องได้โดยตรง ซึ่งทั้งหมดนี้คือเครื่องมือพื้นฐานในการทำงานพวกเขาทำให้ iPad ยังเป็นแค่อุปกรณ์เสริมเท่านั้น ดังนั้นต่อให้มีระบบหน้าต่างหรือเมนูดีแค่ไหน มันก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์การทำงานของคนกลุ่มนี้ได้ นั่นคือช่องว่างสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้ iPad ยังไม่สามารถแทนที่คอมพิวเตอร์ได้อย่างสมบูรณ์สำหรับสายงานเทคนิคครับ iPadOS 26 ทำให้ iPad แทนที่ MacBook ได้ไหม คำตอบที่สมจริงที่สุดก็คงจะเป็นคำว่ายังไม่ใช่สำหรับทุกคนครับ มีผู้ใช้บางกลุ่มบอกว่าตอนนี้ iPad สามารถจัดการงานได้ถึง 80% ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงและน่าสนใจมาก แสดงให้เห็นว่า iPadOS 26 มาถูกทางแล้วสำหรับนักเรียน นักศึกษา หรืองานเอกสารทั่วไป iPad อาจเป็นตัวเลือกที่ดีและยืดหยุ่นกว่าแล็ปท็อปด้วยซ้ำ มันกลายเป็นคอมพิวเตอร์ที่ดีพอสำหรับคนกลุ่มใหญ่ แต่สำหรับงานที่ต้องการซอฟต์แวร์เฉพาะทาง หรือการควบคุมระบบไฟล์ที่ลึกซึ้ง อีก 20%ที่เหลืออยู่ คือส่วนที่สำคัญที่สุดครับ ดังนั้น iPadOS 26 จึงทำให้ iPad เป็นทางเลือกที่ดีขึ้นมาก เป็นอุปกรณ์เสริมที่ทรงพลัง หรือเป็นเครื่องมือหลักสำหรับบางสายงานได้แล้ว แต่มันก็ยังไม่ใช่ตัวแทนที่สมบูรณ์ แล้วสำหรับคุณล่ะครับ อีก 20%ที่ขาดไปนั้นคืออะไร ที่ทำให้คุณยังไม่สามารถไปจากคอมพิวเตอร์ได้ โดยสรุปทั้งหมดครับ iPadOS 26 ปรับโฉม UI ครั้งใหญ่ ด้วยดีไซน์ใหม่ระบบหน้าต่างที่ยืดหยุ่นมากขึ้น เพื่อวางรากฐานให้ iPad ทำงานได้คล้ายแล็ปท็อปมากขึ้น มีการเพิ่มเครื่องมือระดับโปรอย่าง Menu Bar และแอป Files ใหม่เข้ามาจริง แต่ฟีเจอร์สำคัญอย่างการต่อจอนอกเต็มรูปแบบ ก็ถูกจำกัดไว้เฉพาะเครื่องชิป M เท่านั้น แม้จะมีแอปใหม่ๆ แต่ช่องว่างสำหรับนักพัฒนาก็ยังคงอยู่ สรุปได้ว่ามันคือทางเลือกที่ดีขึ้นมาก แต่ยังไม่ใช่ตัวแทน MacBook ที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกคนครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ